คุณจะไปถึงเป้าหมายที่คุณวาดหวังเอาไว้ไหม เป้าหมายแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะมีเป้าหมายในเรื่องของ การมีครอบครัว เป้าหมายของธุรกิจ เป้าหมายของการเงิน หรืออะไรก็ตามนะ ที่เป็นเป้าหมาย ที่คุณหวังเอาไว้ในใจนะคะ คุณจะไปถึงเป้าหมายซึ่งคุณหวังไว้หรือเปล่า ในไพ่สามใบนี้ที่ดูนะ ไพ่กฤษณะจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่า สิ่งคุณอาจจะมีความกังวลบ้าง เพราะมีรูปพระจันทร์ขึ้นเนาะ ในสิ่งที่คุณกระทำอะไรใดๆก็ตามในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณมีความกังวลบ้างว่ามันจะไปได้ไหม สิ่งนั้นๆน่ะอาจจะมีความที่แตกต่างจาก สิ่งที่คุณเคยกระทำมานะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะคนสองคนที่ เราไม่เหมือนกันเลย ต่างขั้วเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราหวังอะไรนะ นั่นก็หมายความว่า ถ้าได้ไพ่พระกฤษณะเนี่ย พระกฤษณะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะ คือถึงจะมีความกังวลถึงจะมีความเป็นเด็ก แต่คุณจะเอาอยู่แน่นอนค่ะในสถานการณ์นั้นๆ ถ้าหวังปิดดีลธุรกิจก็จะได้ปิดดีลธุรกิจนะ ถ้าหวังอยากจะได้งานหรือคนที่หางานใหม่ก็จะสมหวังนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นไพ่ก็เตือนนะ พระพายขึ้นจะเป็นพระพายขึ้นนี่คือการเรื่องของการใช้อารมณ์ ให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์การใช้คำพูดนะคะ จะเป็นคนลักษณะอารมณ์ร้อนๆก็ได้เช่นกันต้องระวังนะ